ลองไหม
ลองไหมแจ็ค
อะไรก็กลับมาไม่ได้เลยนะครับ
ว่าไง
ลุงพร้อมไหม
พร้อม
โอเคเดี๋ยวผมโทรหาอีกฝั่งให้ แล้วอาตี๋อยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่
โอ้โหมีใครต่อยแทนอาตี๋เลยไหมเอาใครต่อยแทนอาตี๋ไปเลย เพราะมันจะได้ไม่ยืดอ่ะจะได้จบสักที อะไรนะครับ
ต้องจัดอ่ะไม่รู้อ่ะ
ใช่ ลุงพอจะหยิบยื่นเอาใครมาแทนอาตี๋ได้ไหม
มีอยู่
ใครดีอ่ะอำนวยอีกอำนวยก็ไม่อยู่เนี่ย
ใช่ แล้วไปดูรถก่อนเดี๋ยวมา จัดเลยจัดเลยเดี๋ยวมาตรงนี้คิดเลยคิดเอาเลย
ตกลงอ่ะวันเนี้ยปล่อยไหม
หมอชุดเดิมใช่ไหม
ส่งโลมาส่งโลมา
หมอชุดเดิมใช่ไหม
แก๊งบังมี R32 เลย
R2 ไม่ได้เท่าไหร่เอง200,000เปล่า
ครับ
200,000 กว่า
260,000
ได้มาแต่งไปเยอะนะ
ใช่ครับดูจากแต่งแล้วเหมือนรถลุงเลย เทาฟ้า
มึงต้องหาคนที่แม่งเก็บไว้ในรถอ่ะโทรหาวอลแวร์ดิ บอกวอลแวร์อย่าดึงออกนะ อย่าดึงของออก ไม่มีเลย
ไม่มีเบอร์ครับ
รอรถประมูลดีกว่าวะ
จะไปโมแล้วเหรอครับ
อาทิตย์หน้ามั้ง
มอดเหรอครับ
ไม่รู้อ่ะ ไอวอลแวร์มึงมีบัตรนักเรียนไหมตัวนักเรียน
ให้หมดแล้วไงให้หมดแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่มีไว้ในรถเลยเหรอ
ไม่มีแล้วลง
ลองไปถามคนในเมืองก่อน เดี๋ยวซื้อต่อ
จุดนะจุดต่อย
อ๋อเหรอมีใครมีบัตรนักเรียนไว้ในรถไหม แต้มนักเรียนมีใครอยู่ในรถไหมครับขอซื้อต่อหน่อยครับ มีใครมีแต้มนักเรียนอยู่ในรถไหม มีใครมีแต้มนักเรียนอยู่ในรถไหมครับ
ไป
ขอบคุณครับ
มีใครมีแต้มนักเรียนอยู่ในรถไหม
ไม่มีครับลุงอยู่ในตัวมันให้ไม่ได้แล้วครับลุง
ใช่มีในรถเปล่ามีใครมีในรถเปล่าตัวนักเรียนอ่ะ เฮ้ยสมชาย มึงมีอยู่ในรถบ้างป่ะ
อะไรนะครับ
มึงมีอยู่ในรถบ้างไหม
ไม่มีเลยตอนนี้หมดแล้วครับ
ใช่เหรอไอ้ที่แม่งเทรดกันไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
แล้วตอน
มีตัวนักเรียนอยู่ในรถป่ะ ฮัลโหล
ไปทำงานครับ
มีตัวนักเรียนอยู่ในรถไหม
พี่ขาดอีกกี่แต้มครับ
มีอยู่ครับ
มีไหนขอดูหน่อยเด เอาเรียบร้อยดูแล้ว
ตอนนี้พี่ขาดกี่แต้มครับ
ฮะ ขาดนิดเดียว
ตอนนี้พี่
ขาดนิดเดียวขาดนิดเดียว
ขอตังค์แทนได้ไหม
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ขอ 5,000
เลขอะไร เฮ้ยมากไปเปล่า 5,000 น่ะมันไม่ใช่ใบเอนะ
25
เลขอะไร
25ครับ
ใบละพันไหม
อ่ะ 4,000 ได้ไหมไอ้ 3,000
ครับโอเคก็ได้
โอเค ไม่มันขายกัน 5,000 ไม่ใช่หมายถึงไอเนี้ยนะใบเนี้ยมันขายถูกแต่ถ้าปีตอนนี้น่าจะแพงรีบซื้อก่อน เฮียขาดอีก100 เดียว
100 เดียวเหรอพี่100 เดียว
100 เดียว ใบบีหนึ่งใบก็ได้ละ200
รับซื้อในทวิตไหมครับ
ไอ้เฮียเอ้ย
ขายตลาดโลกได้ไหมมันขายตลาดโลก
ขายไม่ได้ขายไม่ได้
แล้วในรถน่ะมันยังพอมีอยู่ไหมมันผมว่ามันต้องมีอ่ะ
ต้องทวิตพี่
ทวิตรับซื้อดิ
ไม่ไปอยู่หน้า
ไปได้
ผมว่าได้อยู่นะ
ใบบีให้ไปหมดแล้ว
หายมันต้องมีเยอะ
ไม่เดี๋ยวนี้สมชายไปอยู่แก๊งผู้หญิงแล้วเหรอ ฮัลโหลฮัลโหล
คนเดิมป่ะครับ
ใช่
ลง
อ่า
ผมลืมเอาใบเกตให้อีก
อยู่ไหน
อยู่ในตัวผม
ในตัว
ผมไปเอาในรถมาไม่เอาใบเกต เนี่ยมีเกตบีสองใบ
เราส่งมาเลย
เลขอะไรลุง
เลข12
อ้าวชี้หายแล้ว ส่งช้าไปเหรอ
มีใครมีใบเกตอยู่ในรถไหมครับขอซื้อต่อราคาดีๆครับผม ขอใบเดียวเอาไปเลย 4,000
มันโอนให้ไม่ได้แล้วว่าลุง
ไม่ต้องอยู่ในรถต้องอยู่ในรถ ใครมีในรถบ้าง
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวแยกกันไปหา
งั้น 5,000 เลยใบเดียว 5,000
ใครมีใบเกต
ใบเดียว 5,000
มีใครมีใบเกตอยู่ในรถไหมใบบีใบหนึ่ง5,000เลยเด้อ
ใบหนึ่ง5,000ครับใบหนึ่ง5,000ครับ
เจซอยมีเปล่า
ใครมี 5,000 เอาไปเลยจ่ายสดจ่ายสดจ่ายก่อนโอนของ 5,000 5,000 5,000 มีไหมมีไหม
เจ๊รถจบรถอ่ะเจ๊
เช็คก่อนลุงว่ามันใส่ได้ไหม
ลุงจะไปต่อยมวยเถื่อน
โรงเรียนหลวงพ่อเอาไปเกตใส่รถ
เลยมีคนบอกมาว่าตำรวจตามลุงอยู่นะลุงต้องขับระวังนะ
อยากกินข้าวโพดไหมคะ อยากกินข้าวโพดไหม
มีใครมีใบเกตไหมคะใบเกต 5,000 ใบเกต 5,000
ทวิตให้ละครับลุงทวิตให้ละ
ครับผมครับ
ที่จอดรถ
คุณรับใบเกตเหรอ
ใช่ครับมีอยู่ในรถไหม
รับเกตใบเกตอะไรอ่ะ
ใบเกตอะไรก็ได้ใบเดียว
ลุงใบละเท่าไหร่
5,000
ลุง
5,000เองเหรอ
ว่าไง
ถ้าลุงจะไปที่ต่อยมวยลุงต้องขับรถตำรวจ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มีเปล่าในรถอ่ะต้องมีในรถนะ
อิ่มแล้ว
ต้องมีในรถด้วยเหรอ
ใช่ต้องมีในรถ
แล้วมันขายไม่ได้หรอครับลุง
ผมทวิตถามมาแล้วครับลุง
มันขายไม่ได้แล้วเหรอ
เพื่อนดูให้
ไอ้คอฟฟี่มันขาย
ทวิตถามมาละรอก่อน
ไม่มีแล้วอ่ะ
พี่เต๋ยมีบ้าใบอยู่ในรถอ่ะ
รับใบเกต5,000รับใบเกต5,000ใครมีอยู่ในรถรับใบเกต5,000 5,000เท่านั้นครับ5,000รอบเดียว ใครมีใบเกตในรถไหม5,000
ร้านมือสองเลยอ่ะ
ให้ลุงดึงได้เลยให้ลุงดึง
เฮ้ยให้กูดึงได้กูดึงได้เออไอ้เต๋ยสัตว์ สุดยอด
ครบแล้วยังลุง
ครบแล้วครบแล้ว
เราออกไปกัน
สกู ปีเสร็จสามแล้ว
ว่าไง
มายัง
เดี๋ยวกำลังไปตำรวจมันตามอยู่ตำรวจมันตามกูเรื่อยๆเลย
โอเคโอเคลุง
แลกไม่ได้เฮีย มันกูมี20,000แล้วอ่ะ ขึ้นปี3ไม่ได้
อ้าว
ขึ้นปี3ไม่ได้
ลองเรียนครับลองเรียนครับ
มันเท่าไหร่วะ25,000เหรอ
20,000
20,000บอกไว้ว่า20,000ไม่ใช่เหรอ
20,000ปี3ลุง8,000ปี1
คุณมีความรู้ไม่เพียง
ไม่ใช่ต้องขึ้นทีละปี
กูมีปี2แล้ว
ใช่ลุงน่าจะปี3แล้วล่ะ20,000ยังอะลุงอะ
20,000แล้ว
เออก็ปี3ไงลุงมันไม่ขึ้นเหรอ
เรียกเลย
ตกลงมันเท่าไหร่เนี่ย
ก็ตอนแรกเขาบอกไว้ 8,000 กับ 20,000 กับ 40,000
เออ
ผมว่าเขาปรับหนีลุง
ใช่เขาปรับหนีกู หรือว่าต้องรอเปิดโรงเรียนวะ ไม่เกี่ยวดิเดี๋ยวค่อยแลกก็ได้
อาจจะมีส่วน
เฮ้ยเดี๋ยวเราแลก2ไปแม่งใบบัตร2มา2ใบไม่เอา
2 บวก 2 เป็น 4อาจจะได้ขึ้นปี4เลยนะ
ไปสนามต่อยมวยตามมา
ไม่ใช่ผมพี่วอลแวร์ขับเด้อ
ดูด้วยมีใครตามมา ดูด้วยนะ
ครับ ข้างบนเลยอ๋อตรงนี้
ไอ้แจ็คกลับรถดิ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอาใครต่อยแทนตี
หาในนี้ก็ได้ อะไรวะงานโรงเรียนเปิดแล้วนะครับตรงจุดขายของทำได้4 ต่อวันมีแค่พิมพ์เฮ้ยไปทำไหมเฮ้ยแต่ต่อยมวยก่อนได้
ต่อยก่อนเอาลุงเอาให้จบก่อนอยากจบแล้ว แล้วแบบจัดไปจัดมวยเชิงต่อไง เอ๊ะลุงเขาบอกว่ามันมีที่นี่เลยเนี่ยไอ้คอฟฟี่บอกว่ามีสนามมวยใต้ดินอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันบอกลงไปแล้วมันเป็นแบบกรงล้อมรอบเลยอ่ะ
เนี่ยต้องไปถามคอฟฟี่นะคอฟฟี่อยู่นะเสื้อดำอ่ะ
ตรงไหนอะเราเจอกันยังไอ้ตรงสนามมวยที่บอก
ไม่เจอยังไม่เจอ
แต่มันอยู่โซนนั้นใช่ไหม
อ่าฮะ เนี่ยตรงนี้ก็ต่อยได้เนี่ย
อ่ะพี่จะต่อยตรงนี้แหละแต่หมายถึงรอบหน้าพี่จะจัดแบบมวยเชิงไง
อ๋อ
สนามมวยเดี๋ยวส่ง GPS ให้
หน้าก็เล่นในท่อเลย
เออต่อยกันในท่อไงเท่ๆเลย
ในท่อ
ข้างหน้าเนี่ยในท่อมวยท่อ
เฮ้ยใคร
มวยท่อ
แก๊งเราใครต่อยเก่งวะต้องแต่งแทนในตีอ่ะใครต่อยเก่ง
แล้วมีอำนวยอีกอ่ะ
ใครจะเก่งเท่าไอ้หน่วยวะเนี่ยเฮียไม่มีอ่ะ
ใช่ดิลุง
เฮ้ยใครต่อยเก่งบ้างวะ
ส่งพี่โนไป
ลุงเดี๋ยววันนี้ผมจะต่อย
ไม่ได้ต่อยนะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะต่อยสายลุงก่อนนะสายขวาดูในตรงนี้นะ แล้วพรุ่งนี้ต้องให้หน่วยมาแล้วล่ะถ้าไม่มาผมขออนุญาตนะต้องให้คนอื่นต่อยแทน
อ่ะฮะโอเค
เราไม่โจกว่า
เดี๋ยวเราต่อยฝั่งนู้นนะตรงนี้มันแคบเกินไป
มวย
ได้คนนั้นมายังอ่ะ
ผมครับผม
บอกไว้ว่าอย่าเอารถขโมยมา
พร้อมยังอ่ะ
คนไหน
เฮ้ยมาครับลุง
ไม่กูชักออกมาเฉย
โอเคพร้อมยังลุง
กรรมการ
พร้อม
หมอมายังอ่ะพร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอหมอแป๊บนึงรอหมอก่อนหมอกำลังมา
ใจร้อนเลยนะลุง
ไอ้มืดมันไม่อยู่อะเดไอ้มิดอะ เฮ้ยถ้ามึงชนะกูไม่แน่มึงอาจจะล่วงตรงสนามมวยก็ได้นะเพราะกูสั่งลูกน้องไว้แล้วอ่ะ
ลุงก็โหดเกิน
น้ำใจนักกีฬาครับลุง
<laughs> กูไม่มีน้ำใจ
ลุงก็ดุเกินนะ
วันนี้จะจัด3คู่
หมดแล้วตัว
เราหมอก็ลุงหมอกำลังมา มันจะเปิดวอลมาทำไมวะ
ไอ้นี่เดี๋ยวไปทำไอ้นี่ก็ได้นี่40 รอบอ่ะแต่มันเปิดแล้วนี่เขา
ใช่
นายกมันประกาศอยู่อ่ะ
ได้ใบบี
400คะแนนอีกเปล่าลุงมันเก็บใส่รถไม่ได้แล้วดิ
ไอ้ทำงาน
ไม่เป็นไร
มันเป็นใบซีใช่ไหมเกรด
ดีแล้ว
ใช่
400ไง วันเดียวปี3
โทษทีนะลุงตะกุกตะกักหน่อย
นักเรียนหรือสาววันนักเรียน
ไม่เป็นไรครับผม
เมียก็ทิ้ง
ตำรวจเหรอตำรวจมา
เรายิงคุยกันเฉยจะมาจับอะไรเราไม่ได้ต่อยกัน
ไม่หมอไม่ใช่ตำรวจหมอ เสียงหวอนนาน
คนเยอะว่ะหน้าปล่อยยานอ่ะ
ในโรงเรียนอะไรคือลีดาแบ็กแต่ตอนนี้กูไม่ใช่ลีดาแบ็ก
ไปขายหุ้นไปยัง
ขายหมดแล้ว
ว่าที่ขายหุ้นไปแล้ว
ไม่เล่นแล้วได้เงินน้อยเบื่อ
เมื่อวานได้กำไรมา 6,000
มันต้องซื้อตัวแพงไง
ไม่ซื้อตัวตอน90ไง ขายตอน95พอดี
ได้มา 6,000 พี่ รับทุนหรือยัง
รับแล้วดิ
จะได้ 6,000 ได้ไงวะ
กูไม่ได้ซื้อ10ตัวนะเต๋ย
เดี๋ยวงานหน้าก็ว่ากัน เฮ้ยใจเย็น ลบหนะครับหมอไปแล้ว ลบหน่อยลบหน่อย โดดทีนึงหัวชมพูไอ้หัวม่วงโอเค พร้อม
พร้อม
เริ่ม หมอมาหมอมาหมอมาเดี๋ยวเขาต่อย หมอมาเดี๋ยวมันล็อก
มีเก็บยิงป่ะ ไม่ใช่ทำไมมันบักวะ
ใครต่อยแทนสีได้บ้าง
มันบักอ่ะ โอ้ยโอ้ยรัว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  มันบักอ่ะ ต่อยไม่โดนเลยเว้ย มันบักวะ มันแหลกๆอ่ะ
โอ้ตำรวจมา
เอาครับลุง
หมอไปหมอ
เอาต่อ
ซัดตำรวจแม่งเลยวิ่งหนีอะ ซัดแม่งเลยไหม
อย่าเพิ่งลงรถอย่าเพิ่งลงรถ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่ชายขึ้นมา
เกือบล่วงไรเหี้ย โดนยับเลยสัตว์
ตาขวาปิดแล้วนะเมื่อกี้ก็ดู
ไม่มันวิ่งวับวับยังไงไม่รู้อ่ะ มันแหลกๆอ่ะ น่วงๆอ่ะต่อยไม่โดนเลยอ่ะ แล้วแม่งเก่งอยู่แล้วแม่งก็ต่อยผมโดนเด็ มันน่วงๆอ่ะ ดีนะตำรวจมาไม่งั้นแพ้ไอ้สัตว์ไปโรงพยาบาล
ใช่เหรอ
เออแพ้ยับเลย
ดีแล้วดีแล้วพี่ชายดีแล้วดีแล้ว ต่อไปนี้ถ้าเกิดพี่ชายจะแพ้เดี๋ยวฉันโทรเรียกตำรวจมาโอเคไหม นี่แหละเราจะชนะตลอดกาลเชื่อฉันล่ะ
ไม่หรอกไม่มีทางไอ้เหี้ยมันต่อยเก่งจัดเลย
ใช่เหรอ
เออมันต่อยเก่ง
เราก็เรียกตำรวจมาเรื่อยๆไง
มันต่อยเก่งสัตว์เลยไอ้เหี้ยสู้ไม่ไหว ดูสเต็ปมันก็รู้แล้วไอ้เหี้ยต่อยเก่งชิบหาย
ใช่เหรอ
เออ
ผมเรียกตำรวจเรื่อยๆพี่ชายจะไม่มีวันแพ้หรอก
เออมันก็เรียกตำรวจเรื่อยๆอ่ะ มันต่อยเก่งไอ้เหี้ยเก่งสัตว์เลยอ่ะ ผมรู้แล้ววิธีต่อย สมอง ฉีดยาหน่อย
เจ๊จีไม่คือคนแรกเลย ไอ้เหี้ยกูโคตร
อยู่ไหนครับ
อยู่โรงพยาบาลฉีดยาหน่อยหมอ
ได้ครับได้ครับ
ฟรีนะลุง
ไม่เคย
ทำไมถึงฟรีอ่ะ
ไม่เคยเก็บ เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวมึงก็รู้หรอก
เอาก็อยากรู้ไงก็ถามเฉยๆอะทำไมถึงฟรี
เจ๊ไม่ต้องรู้หรอก